ดูซิว่าเข่ามันเสื่อมไหมนะแล้วก็งอดู ไปหาหมอหมอจะนัดผ่าแล้ว เอ็กซเรย์เนี่ยมันต้องผ่า เพราะว่ามันเข่าเสื่อม ชัดเจนเลยนะฮะ คือเข้าไม่ได้เลยได้แค่นี้เอง นะ การที่เข่าเสื่อมนี่เรา ไม่สามารถรักษาอาการเข่าเสื่อมได้นะฮะเราแค่ ประคับประคองไม่ให้ความเสื่อมเป็นมากขึ้นเฉยๆนะไม่ใช่ว่ามาหาเราแล้วรักษาเข่าเสื่อมหายไม่ใช่นะ แต่มันไม่อักเสบหายดีได้แต่เข่า เสื่อมแล้วให้มันเป็นเข่าไม่เสื่อมไม่ได้นะเราทำไม่ได้นะ ก็แค่บางคนบอกว่าโอ้อาจารย์แดงรักษาเข่าเสื่อมได้ไม่ใช่นะฮะรักษาอาการโรคเข่าเสื่อมที่มันเดินแล้วมันปวดเฉยๆแต่ไม่ใช่ทำให้เข่าหายเสื่อมนะ เราเราเวลาเราดัดเข่าเสื่อมอย่างเงี้ย ใช้การดัดเข้าไปเนี่ยเราไม่ใช่ดัดให้ชนก้นเลยนะ คนไข้โหตายได้นะฮะมันปวดมากคือเราทำเพื่องอให้งอเนี่ย เวลาเราเข่าเสื่อมนี่คือ ตัวผิว ผิวข้อเข่านะเหมือนกระดูกอ่อนนะ ข้างในนะมันหายไปมันก็ชนกันใช่ไหมมันมันแคบลงเวลาเอ็กซเรย์มันจะเห็นตัวช่องมันแคบลงนะเวลาดัดมันก็จะไปเบียดกันอย่างเงี้ยเวลาเราดัดอย่างเงี้ยเข่ามันจะไปชนกัน อย่างเงี้ยมันเจ็บมากนะพอเจ็บมากปุ๊บพอเราหยุด ดัดปึ๊กกั้นไว้เนี่ยพอปล่อยเลือดมันก็จะวิ่งฟืดเข้ามาเฉยก็เป็นการให้เลือดไหลเวียนดี นะเวลาเลือดมันไหลเวียนดีมันก็นำอาหารดีๆ หรือนำของที่ไม่ดีออกจากข้ออะไรอย่างเงี้ยนำอาหารเข้าไปเลี้ยงในข้อ ก็แค่ทำให้หายปวดฟื้นฟูให้เข่ามันร้อนได้ ร้อนจากการไหลเวียนดีนะฮะไม่ใช่ว่าทำให้เข่าหายเสื่อม นะก็ดัดอย่างเงี้ย เราจะไม่ดัดแรงถ้าดัดแรงมันจะเป็นการไปทำให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำไปอีก นะฮะ เวลานวดไปอะไรอย่าไปทำแรงนะฮะ ส่วนกายภาพไม่ทำแรงอยู่แล้วว่ากายภาพจะค่อยๆดัด นะเมื่อกี้ได้ได้แค่เก้าสิบนี้ก็ได้ขึ้นมาเก้าสิบห้าอย่างเงี้ยปล่อยวูบไหมไปยึด นะพอปล่อยมันจะร้อนวูบมาหนึ่งนะแล้วก็ดัด นะดัดก็ค่อยๆดัดเข้าไปนะฮะ หัวเข่ามันก็เกี่ยวข้อเท้านะเราก็ดัดที่ข้อเท้าด้วย ข้อเท้า เจ็บ เจ็บไหม ไม่เจ็บเท่าไหร่ข้อเท้า
ข้อเท้าตอนดันตอนดันไม่เจ็บ มาเจ็บที่เข่า
อืมนะก็ดัดเข่าไงนี่เกี่ยวกัน นะเราก็คลายนะต้องคลายนะคลายกล้ามเนื้อด้วยนะ คลาย คลายกล้ามเนื้อเวลาดัดก็คลายร่วมกับการดัดข้อ นะก็คลาย เจ็บไหม ก็เบาๆนะเราไม่ได้รุนแรง พอได้อยู่ใช่ไหมคือพวกนี้ทำไปมันก็จะเดินคล่องเดินได้ได้ดีสักสี่ห้าวันอะไรเงี้ยมันพอเสียมันเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นคือเกิดจากตัวเข่ามันได้คลายนะ ก็ประคับประคองไปไม่ให้ไม่ต้องไปผ่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าผ่ามันก็เสี่ยงเอาเหมือนกันคนออกมาก็ดีคนออกมาก็ ไม่ดีก็แล้วแต่คนชอบ ค่อยๆทำไปพอเรา คลายแล้วเราก็ดัดนะ ดัดก็ค่อยๆดัดเข้าไป จะเดินคล่อง นะให้ลูกหลานทำต้องทำเบาๆนะ ไม่ใช่ว่าจับนึกว่าอาม่านึกว่าแม่ หักเข้าไปโอ้ชนก้นเลยนี่ไม่ได้นะฮะร้อง นะมันเจ็บมากนะ ใจเย็นๆนี่ได้ได้ร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทำไปทำมาคุยไปคุยมาจะได้ร้อยองศาแล้ว เห็นไหมจากเมื่อกี้ได้ได้ไม่ถึงเก้าสิบนี่ก็จะเป็นร้อยแล้ว ดัดไปดัดมาชนก้นนี่ก็หายพอดี
อืม
นะ ฮะ
ส่วนตัวอย่างเดียวไม่ต้องว่า
ชนก้นไม่ต้องผ่ามันคงเป็นไปได้ยากมากเลยนะเดี๋ยวก็หาไปเป็นหมอเทวดายุ่งอีกคนแห่กันมาอีก นะก็คลาย นะคลายคลายรอบข้อบ้างคลายหมุนนี้ก็ได้ หมุน นะ มันอยู่ตรงเนี้ยเป็นปัญหา
เจ็บเส้นนะ
เส้นเนี้ยเส้นเส้นเส้นของแฮมสตริงเนี่ย นะ ต้องเหยียบเอา เห็นไหม ได้เยอะละได้เยอะขึ้นมาก นะค่อยๆทำไปนะฮะคลายนะอย่าลืมนะเราก็ทำสลับกับการคลาย คลายเข่าคลายข้อเท้าหมุนข้อเท้า คลายกล้ามเนื้อนะ กดเส้นพวกนี้ทำไปมันก็จะ ช่วยได้คนที่เป็นเข่าเสื่อม